สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระที่สวยมาฝากพี่ๆนะคะ ราคา150 บาทมี40รายการเนาะ มีสวยแล้วก็มีรูปหล่อมีเหรียญมีให้ชอบเนาะหลากหลายให้เลือกให้ชมนะพี่นะถูกใจชิ้นไหนบอกตามหมายเลข add ไลน์โทรเบอร์ติดต่อ น้องแรมพระหลุดหลักร้อยได้เลยนะ มีราคา300ประมาณ4ชิ้นนะพี่เอามาฝากพี่ FC นะเผื่อชอบเนาะ ชอบชิ้นไหนบอกตามหมายเลข ติดต่อได้เลย add ไลน์โทรติดต่อได้เลยนะคะ เอาฝากพี่ FC นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง น้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเรามาเริ่มชมองค์ที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่นะ เรามาชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะองค์ที่หนึ่งนะพี่ราคา150 บาทนะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ หลวงปู่หมุน นี่ค่ะที่ระลึกรศ218หลวงปู่หมุนหล่อโบราณนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเนาะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะดูให้ถูกใจนะพี่แล้วก็ ค่อยทักเนาะ150 บาทนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สองนะพี่นะ นี่ก็หมายเลขที่สองอันนี้เป็นพระพุทธ นี่ค่ะเหมือนเป็นกระเช้าเหมือนจะเป็นเนบหรืออะไรเนี่ย สักอย่างนี่แหละเนาะ ดูให้ถูกใจนะพี่นะ ดูในไลฟ์ให้ถูกใจนะพี่ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังนะพี่นะ เพราะว่า น้องแรมจะถ่ายให้ดูแค่คร่าวๆหน้าหลังก็พอนะพี่เนาะ นี่ค่ะปิดได้เลย150นะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สามนะพี่หมายเลขที่สามก็เป็น เตารีดหลวงปู่ทวดเตารีดนี่ค่ะ โคตรสวย ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังนะพี่นะ ดูให้ถูกใจแล้วก็ทักหาเนาะไม่ต้องรีบนะพี่นะ งดจองนะพี่คนไหนโอนก่อนได้ก่อนนะพี่นะงดจองนะคะ หลังเรียบนะพี่นะ เตารีดหลังเรียบเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่อันนี้เป็นรูปหล่อแจกแม่ครัวองค์เล็กนะพี่นะ พร้อมเหน็บ พร้อมเหน็บอันนี้กะลานะพี่นะเขาเรียกกะลานะ นี่ค่ะ นี่ ปิดได้เลย150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้านะพี่หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม นี่ค่ะยังสวยราคา150 บาทขายตามสภาพของพระนะพี่นะ มีสวยบ้างมีสึกบ้างเก่าบ้างใหม่บ้างนะพี่นะมีหลากหลาย มันอยู่ที่เราเนาะมันอยู่ที่ความชื่นชอบนะพี่นะ ลูกค้าแต่ละคนชื่นชอบไม่เหมือนกันนะพี่ ชิ้นไหนไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านก่อนเนาะ150 บาทนะคะหลวงปู่ทิมนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หกนะพี่นี่ค่ะ เป็นหลวงพ่ออะไรเนาะ เป็นเนื้อผงว่านนะพี่ฝังตะกรุด หนึ่งดอก นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะพี่นะ เนี่ย น้องแรมมองไม่เห็นนะพี่นะ เห็นแต่หลวง ปิดได้เลยถูกใจทักได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7นะพี่เป็นสมเด็จอันนี้เป็นแพะนะอันนี้เหมือนจะเป็นสมเด็จหลวงปู่ทิมเนาะ ออกองค์แดงๆนะพี่นะ นี่ค่ะออกเหมือนเนื้อมะขามเปียกนะพี่ ดูให้ถูกใจนะพี่นะ ดูให้ชื่นชอบนะถูกใจก็ทักได้เลยแอดไลน์มาได้เลยเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8นะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงบางกระพร้อม2484นะพี่นะ150 บาทนะพี่ สำหรับเงินโอนนะพี่นะ จะส่งแบบธรรมดานะพี่ช้าหน่อยนะอย่างน้อย1 ถึง 3 วันแล้วแต่พื้นที่นะพี่นะ ถ้าใครอยากให้ถึงไวก็เสียค่าส่ง50 บาทนะ เดี๋ยวน้องแรมจะส่ง EMS ไปให้เนาะ มันประมาณ47 บาทหรืออะไรนี่เนี่ยนี่ปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9นะพี่อันนี้เป็นตะกรุด นี่ค่ะ ตะกรุดไม่รู้หลวงพ่อนะพี่เป็นหลวงปู่สุขหรือเปล่า ดูให้ชอบดูให้ใช่นะถูกใจก็ทักหาน้องแรมได้เลยนะคะ150 บาทนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10นะพี่นี่ค่ะ เป็นพระกริ่งนั่งบนบัวดอกบัวนะพี่นะ อุ้มหอยสัง นี่ค่ะปิดได้เลยเนื้อออกสำริดนะพี่นะ ถูกใจทักหาน้องแรมได้เลย150นะคะ ดูให้ชอบนะให้ชื่นชอบนะพี่นะ ดูว่าสวยถูกใจเจ้าของก็จัดได้เลย นี่ค่ะปิดได้เลยนะ150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข11นี่ค่ะเป็นพระปิดตา โอ้ยันเต็มองค์นะพี่ นี่ค่ะ ปิดได้เลยโอ้อักขระเต็มองค์นะพี่นะ รักเก่า ปิดได้เลยหมายเลข11นะต่อไปก็เป็นหมายเลข12อันนี้เป็นเหรียญนะพี่นะ ข้างหลังเหมือนย่าโมเลยเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะปิดได้เลยนะเหรียญจะสึกประมาณนึงนะพี่ เอาแค่ชอบนะพี่นะ ถูกใจทักได้เลย150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข13นี่ค่ะ เป็นเหรียญอาปาก้าหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า อาปาก้านะพี่นะ ถูกใจทักหาน้องแรมได้เลยสนใจชิ้นไหนทักได้เลยนะคะ นี่ค่ะเจ๊จะส่งไปรษณีย์ให้เนาะส่งแบบธรรมดานะพี่นะนานหน่อย เพราะว่าจะส่งแบบเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่า JNT ของมันหายบ่อยนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุน ปีขาน นี่ ปิดได้เลยนะมหาโคกทรัพย์ครอบจักรวาล150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข15นะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้อปากก้านะคะรอยจานโอ้ มีรอยจานด้วยนะพี่นะ อยู่ด้านล่างเนาะ ค่อยๆดูนะพี่นะ ซูมดูให้ชัดๆนะพี่ดูในวิดีโอให้เรียบร้อยนะพี่นะ สวยถูกใจก็ทักหาน้องแรมได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข16นะพี่ นี่ค่ะวัดระฆัง ปิดได้เลยโคตรสวย จัดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข17เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่นะ2473ห่วงเชื่อมด้วยมั้งนี่ มันจะห่วงเชื่อมนะพี่นะ ดูให้ถูกใจนะพี่นะ ชอบก็ทักหาได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข18อันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ใหญ่ เป็นเนื้อดินนะ มีกิ่ง มีกิ่งด้วย ปิดได้เลย องค์ใหญ่พอประมาณนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข19เหรียญพระอาจารย์มั่น นี่ค่ะ ปี18เชียงใหม่นะพี่นะ ดูให้ชื่นชอบนะพี่นะ ของอะไรต้องดูคนที่บูชาดูให้แบบให้ถูกใจอ่ะถ้าดูถูกใจก็ทักหาได้เลยงดจองนะพี่นะ คนไหนโอนก่อนได้ก่อนนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข20นี่ค่ะ ท่านอาจารย์เอี่ยม ทาทองนี่พี่นะ องค์เก่าโอ้ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่ค่ะ นี่ไงนี่เจ้าอาวาส วัดสะพานสูงองค์เก่า นี่ลงไปมาแล้ววัดนี้นะคะ ไปอาบน้ำมนต์มาเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21นี่ค่ะ นี่เป็นพระกริ่งชัยวัฒน์นะพี่นะเป็นเนื้อโลหะนะพี่ ชอบทักหาได้เลยนะพี่นะ150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข22อันนี้หล่อโบราณอันนี้เป็นหลวงพ่อจันทร์ หล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์ เหรียญใหญ่มากพี่ ดูให้ชื่นชอบนะให้ถูกใจนะ ปกติขาประจำเขาจะรู้นะพี่นะเพราะว่าถ้าสวยถูกใจทักเลย เขาไม่มัวมาถามนะพี่ มันมีลูกค้าบางคนนะพี่ถามว่าแท้ไหมคะ150แท้ไหมคะรับประกันไหมคะโอ้ย น้องจะแรมเหนื่อยมากกับลูกค้า โคตรเหนื่อยอ่ะ แท้ไหมคะรับประกันไหมคะ ดูเลยนะพี่นะชอบพอถูกใจก็ฟัดอย่างเดียวเลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข23นะพี่นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยอยุธยาปี2534เป็นเหรียญนะพี่นะ ออกรุ่นหนึ่งนี่ค่ะวิหารหลวงหลวงพ่อน้อย จัดไป150นะพระ150นะคะจัดได้เลย ดูแค่ชอบเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข24อันนี้เป็นเนื้อชินนี่ค่ะอันนี้เนื้อชินตะกั่วนะพี่นะ มาเหสวนสวนไปสวนกลับ ปิดได้เลยเนื้อชินตะกั่ว ต่อไปก็เป็นหมายเลข25นะพี่ อันนี้เป็นเหรียญสามกษัตริย์เลยนะ วัดปกสสหลวงปู่ทวด ครูบาศรีวิชัยแล้วก็ พระอาจารย์โตสมเด็จโตเนาะ เขาเขียนว่าไตรภาคเหรียญไตรภาคนะพี่นะ ปิดได้เลยปี19โอ้นี่เหรียญนี้โคตรลึกอะ จัดเลยจัดเลยนี่อย่าให้พลาดนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข26อันนี้เป็น เหรียญ จอบเล็กเหรียญเงินนี่ รุ่นศรัทธา ปิดได้เลยนะเหรียญเล็กนิดนึงต่อไปก็เป็นหมายเลข27นะพี่ นี่ค่ะ ได้เลยนี่เป็นพระเปิมเนาะ เป็นเนื้อดินพระกุ เนื้อดินพระเปิม จัดไปนี่เป็นเนื้อดินนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข28นะพี่ อันนี้เป็นตะกรุดยาวประมาณ6 นิ้วหรือ5 นิ้วเนี่ย นี่ค่ะไม่ทราบที่นะพี่ ดูรอยถักเอานะพี่นะ ดูให้ชื่นชอบนะคะถูกใจก็ทักได้เลย ดูรอยถักเอานะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะค่อยๆดูนะพี่นะ ปิดได้เลยนะหมายเลข28 150นะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข29นี่ค่ะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวด ข้างหลังยันนะพี่นะนี่ค่ะ ปิดได้เลย150นะ อันนี้ไม่ใช่เนื้อว่านเนื้อมันเป็นเนื้อผงเนาะ เนื้อผงดำๆอ่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข30นะพี่นะอันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นห้วยเขนหรือนิยมนี่แหละสองอย่าง อย่าพลาดนะพี่นะของสวย มันอยู่ใน ไลฟ์นี่แหละเป็นบางไลฟ์นะพี่นะ นี่ของสวยของแท้ของ เก่าของอะไรก็ปะปนกันไปนะพี่แล้วแต่สายตานะ นี่จัดไปหมายเลข30เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข31นะพี่ ถูกใจทักหาน้องแรมได้เลยนะหมายเลข31เป็นพระเนื้อดินลีลานี่ทำหีบ สุโขทัยนะพี่นะ นี่จัดไปสวยจึง พี่ๆ FC นะคะบูชาพระเครื่องของน้องแรมไปนะลูกค้าท่านใดที่อยู่เขตน้ำท่วมอ่ะพี่ก็ต้องติดตามของนิดนึงนะพี่นะเพราะว่ามันจะติดกับการขนส่งเนาะ น้ำท่วมอ่ะ นี่ ปิดได้เลยนะทำหีบสุโขทัยต่อไปก็เป็นหมายเลข32เหรียญอัปปาก้าเป็น วัดบ้านแหลม ห่วงเชื่อม จัดไปนะหมายเลข32ต่อไปก็เป็นหมายเลข33อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อตาบนี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงจัดได้เลย150นะพี่นะ แต่บ้านเจตแรมก็ท่วมนะแต่ว่ามันแค่รอบๆเนาะ แต่มันไม่ติดปัญหาอะไรนะขนส่งได้ตามสบาย เพราะว่ามันเป็นแล้วแต่ที่ท่วมท่วมมากด้วยเยอะด้วย ต่อไปก็เป็นหมายเลข34นี่ค่ะ สังกระจายหลวงพ่อเงินนะพี่โคตรสวยอ่ะอันนี้เก่ามากพี่ ดูให้ถูกใจนะพี่นะ กล้องคลิปนี้โคตรแจ่ม เนี่ยเพราะมันเป็น iPhone ด้วยนะ ของเจนแรมมันเป็น iPhone 13มันไม่ค่อยแจ่มนะพี่แต่อันเนี้ยโคตรแจ่ม จัดไปนะพี่นะ150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข35นะพี่อันนี้เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัด นี่ค่ะ ไม่ทราบที่เพราะว่ามันไม่มีอักขระอะไรบอกนะดูกันเอาเองนะพี่นะ ถูกใจก็จัดไปต่อไปก็เป็นหมายเลข36นะพี่ เป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนี่อุดผงยาอยู่ด้านบน อันนี้เต็มเต็มผงยาเหลือเต็มนะพี่นะ จัดไปหลวงพ่อปานเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข37เหรียญหลวงปู่ไข่ เหรียญอัปปาก้านะพี่นะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนี่ หลังเรียบ จัดไปนี่ของสวยจัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลข38เป็นเนื้อชินนะพี่นะ อันนี้เป็นลพบุรีเหรอเป็นพระเนื้อชิน ตะกั่วนะพี่นะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข39นะพี่ นี่อันนี้ก็โคตรสวยอะหลวงพ่อเงินอะ ก็ให้ดูหัวโตตาโตจมูกโด่ง ปากยิ้มยิ้มนี่ใช้ได้นี่ สวยจึ้ง จัดไปนะอันนี้เหมือนจะเป็นนิยมเนาะเดี๋ยว น้องแรมเทียบก่อนนี่ อันนี้จะเป็นนิยมนะแต่อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรอะไม่เขนเหรอ เนี่ยดูยากเนาะ หรือจะเป็นปืนแตก เนี่ยอันเนี้ย ดูนะชอบชิ้นไหนบอกได้เลย ทักหาน้องแรมได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข40เป็นพระกล่องหลวงพ่อทบนี่ค่ะ เป็นพระกล่องนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบ นี่ค่ะ โคตรสวยพร้อมกล่องเดิมด้วยนะพี่ ปี18นะนี่ค่ะ ชอบพร้อมปิดนะหมายเลข40เนาะราคา150 บาทนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข41ก็ราคา300นะพี่ นี่ค่ะอันนี้หมายเลข41นะ นี่ค่ะอันนี้เหมือนจะเป็นสมเด็จญาณนะสังวรเหรอ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง นี่จะแกะให้ดูใกล้ๆดีกว่า เพื่อความแน่ใจเนาะ เพราะว่าราคา300จะให้เขาดูแบบชัดๆ ดูแบบเป็นจึ้งๆดูปั๊บชอบเลยพี่ต้องดูแบบนั้นเนาะต้องดูแบบนั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะปิดได้เลยสวยมาก ราคา300นะพี่นะเพราะว่ากล่องก็มียันแบบนี้นี่ ปิดได้เลย ราคา300นะพี่นะต่อไปก็เป็น42 42ก็เป็นหลวงพ่อไป นี่ค่ะเป็นหลวงพ่อไป ปิดได้เลยนะ อันนี้ก็โคตรสวยอะ2478นี่ค่ะปิดได้เลย ราคา300นะพี่นะ ต่อไปก็เป็น43อันนี้เป็นพระปิดตา อันนี้เหมือนจะเป็น เขาเรียกอะไรอะบางขุนพรหมเหรอหรือไงนี่ดูกันเอาเองนะ ภาพกบมันขึ้นเล็บนี้นะพี่นะ เหมือนเป็น เหมือนสังกระจายอุ้มท้องอะอุ้ม นี่ปิดได้เลยนะพี่เลี่ยมก็โคตรเท่อะราคา300นะพี่นะ ต่อไปก็เป็น44เนาะนี่44องค์สุดท้าย อันนี้เป็นพระเนื้อดินนะพี่นะ นี่ดูกันเอาเองนะ ดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจ สนใจก็ค่อยทักหานะพี่นะ นี่ คนไหนโอนก่อนได้ก่อนนะพี่งดจองนะ เจ๊จะส่งไปรษณีย์ไทยให้นะพี่นะ บริษัทอื่นไม่ได้ส่งนะพี่นะ ส่งไปรษณีย์ไทยอย่างเดียว ส่งแบบธรรมดานะ จะนานถึงหน่อย แต่ถึงชัวร์นะพี่นะ นี่ค่ะ ปิดได้เลย อันนี้ชิ้นใหญ่พอประมาณนะ ไม่ทราบที่ราคา300นะเอาฝากพี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะในคลิปต่อไปนะ เอาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะคะ กราบขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ